วันนี้ช่างอากาศดีเหลือเกิน แต่ว่านี่แค่ส่วนเล็กน้อยเองนะ ใครกัน
นี่นาย นายทำอะไรลงไป
เอาน่าใจเย็น
ถึงจะใจเย็นแต่ข้าก็ไม่อยากให้เป็นแบบนี้หรอก
ๆอยู่กับคาดาจนสมองเพี้ยนไปแล้วหรือไง ก็ไม่เห็นเป็นไรเลยลาเว แม้ไม่ให้ตั้งตัวนะ มุกเดิมใช้ไม่ได้หรอกนะ ดูเรียบง่ายจังนะ งั้นเอาแค่นี้นะถึงจะไหว